Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work it never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever.
แล้วมาแล้ว
สวัสดีครับพบกับผมในรายการ Minecraft ที วี ช่าครับ วันนี้จะไปขุดแร่กัน อันนี้คือผมวิธีการขุดแร่แบบคนที่หาเหมืองแร่ให้ได้ครับ หาไม่ได้ก็มาแร่ผมก็ได้หายาก
เฮ้ยแล้วผมว่าผมยังไม่ได้ออกซีนเลยทำไมคุณใจร้ายกันจัง
ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยว ตามมาตามมาตอนนี้เจออะไรกันเนี่ยโอ้ข้างล่าง
อ๋อเจออาเบะใช่ไหมฮะอ๋อ
เจอ
เจออาเบะไล่อาตูดใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยไปที่หลังเดี๋ยวแยกทางนี้
ค่อยไว้ที่หลังคืออะไรครับผมไม่เข้าใจ มันคือพลังเกย์ใช่ไหมค่อยค่อยไว้ที่หลัง
เอ้ย
น้องเด็กหน่อยน้องเด็กหน่อยน้องเด็กหน่อย
น้องเด็กน้องเด็ก
เด็ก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 
น้องเด็กน้องเด็ก
เด็ก
น้องเล็กน้องเล็ก
ตามมาตามมาครับตามมาครับ
น้องเด็กน้องเด็ก
น้องเล็กน้องเล็ก
องช้างก็มีหลายทางนี่จะไปทางไหนกันครับเนี่ย
น้องเด็กหน้าเล็กเหรอ
ไรยืด
เฮ้ย
เดินไปเรื่อยๆครับเดินต่อไปครับชีวิตต้องมีเป้าหมายมีไม่ฟุ้งชนโอ้ติดติดติดกันแมงมุม
เป้าหมายมีไว้อัดตูด ได้ไหม
ลงมากัน
เมื่อวานหายไปไหน
ผมรู้แล้วว่าพี่คิดอะไรอยู่พี่คิดว่าเป้าหมายมีไว้อัดตูด
ตามมาตามมาตามมา
เพราะว่าพี่อะคิดแบบหื่นๆตลอดอะผมเข้าใจนะ
เอ้ยแต่สัตว์ โอ้โหตามมาตามมาอยู่เรื่อยๆเอ้ยพี่พี่เจอคนที่พี่เจอคนนี้
ผมรู้แล้วว่าพี่
เนี่ยเนี่ยสไตล์เหมือนสมิคิโร่วันนี้คือจุดสี่แยกไปเดิน
ติคีโร่
เนี่ยนี่อันนี้เราเจอจุดสี่แยกแล้วโอ้โหทาง
อยากรู้บอกมันเกี่ยวอะไรกับติคีโร่
ตามมาตามมาตามมา
ไม่ใช่นั่นหมาปัก
ก็คือแล้ว
โอเคแล้ว
อ่าไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยไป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 เล่นด้วยกันไปไปไป
ต้น
โฮมโฮมาโฮมาโฮมา
ตามมาตามมาตามมา ตามมาอะไรอ่ะ
เล่นด้วย
แป๊บนึงขอเตียงหน่อยแป๊บมาอยู่ตรงกลางเอาเปิด นอนนอนไปดิเอานอน
พวกนี้พวกนี้คันเน็ตเลย
ไปได้มาไฟฟ้าเหรอ
โอ้หมกเหมืองแร่ช่างใหญ่กว้างขวางเหลือเกิน
ต้องให้ผู้ชายนอนไม่ใช่เหรอ
ปักข้างในกว้างขวางเหลือเกิน ตามมาตามมาตามมา
เอาเลย เออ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 
อุ๊ยจะตันตัน
อ้าว
คุณตันที่ชื่อตัน
ไม่ต้องให้มันต้องให้ผู้ชายนอนไม่ใช่เหรอจริงๆอ่ะ
เอ้ย
มันไม่ใช่ผู้หญิงนะ
นอนนอนนอน
ต้อง ต้องให้ผู้ชายนอน
แต่วันนี้คืออันนี้คือเจอคุณตันอิชิตัน
เออ เฮ้ยต้องถอดเสื้อก่อนเขาไม่ได้ถอดเสื้อ
ไอ้คือเจอคุณตันอิชิตันนี่แบบตันเลยนะ
เออนี่แหละนอนนอนนอน
ไม่มีอะไรไกลครับอันนี้คุณคุณอะไรเนี่ยคุณแม่เหรอ
เออ
คุณแม่ถือของตามมาตามมา
เออ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่สะพานนี้ไปต่อ
อ้าวเราออกรู้ทำไมอ่ะ ไม่รู้นะค่ะ
ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกัน
ตอนนี้อัดหัวเนี่ย อัดหัว เฮ้ยได้โผล่มาแล้ว
โอเคเดี๋ยว
ได้โผล่มาแล้วครับ
ตามมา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  จะขึ้นนะครับวันนี้ครับทุกคน
ได้ได้โผล่แล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เราจะมาสอนวิธีการ สับแร่แบบคอนเทนต์แบบว่าปัญหาอะไรไม่
เฮ้ย